ถึงแล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ อันนี้เป็น NETA นะครับ อีกหนึ่งตัวที่เป็นรถที่ ได้ข่าวคราวว่าพัฒนาโดยปตทร่วมทุนกับค่ายรถนะฮะ อันนี้ NETA ก็เป็นตัวที่มีข่าวว่าจะได้ส่วนลดจากรัฐบาลและเหลือราคาอยู่แถวหกแสนจริงไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เรามาดูภาพรวมของมันกันก่อนนะ คันก็ ไม่ถือว่าเล็กจนถ้าเทียบกับป๊อกโกใครเคยเห็นเนี่ย อันนี้จะจะใหญ่กว่าพอสมควรใหญ่กว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แหมล้อลาย ซี อาร์ ดี นะฮะ นี่คันนี้น่าสนใจนะ ตอนนี้ดู เล็งอยู่ เพราะว่ามันร่วมทุนกับปตทเล็งอยู่วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสคนยังไม่เยอะจะเข้าไปดูข้างในให้นะ
ต่างฝันถึงโลกที่ดีกว่า เรา
นี่บรรยากาศข้างใน
มองหาสิ่งใหม่
เดี๋ยวดูรอบๆก่อน
เราเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ เราพร้อมที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนสู่โลกแห่งการเดินทางด้วยพลังงานสะอาด
อืม อืม ดูข้างๆไปก่อนนะครับ เพราะมีคนนั่งอยู่
ให้เป็นไปได้
คุยกับน้องเขาได้เขาบอกเปิดประตูเอ้ยเปิดเปิดตัวกลางปี
แต่ตอนนี้แสดงว่า ได้ส่วนลดไหม
ได้ เขาบอกว่ายังไงก็ไม่เกินแปดแสน
โอ้โห ขนาดส่วนลดแล้วไม่เกินแปดแสนก็ไม่ได้นะ
ก็ไปแข่งกับ
ขอ
พวก
เออ ไหนแล้วก็ อืม
ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัย
จะเปิดด้วยทีหลังอ่ะ
ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ครบวงจร
อืม นี่นะครับ บรรยากาศ เอ๊ะ โทษคันนี้ได้ได้ส่วนลดด้วยครับ เนี่ยนะเข้าละเข้าละ ขอดูหน่อยฮะ อืม อืม เนี่ยนะครับบรรยากาศข้างในยังไง
ข้างหลังถ้าปรับข้างหน้าสบายข้างหลังก็ ก็ประมาณซิตี้อ่ะ
อืม นี่เทียบ iPad ข้างหลังประมาณ เอ่อ โอเค โอ้หน้าจอใหญ่มากนะ เข้ามาหน้าจอใหญ่มากนี่ดูหนังดูทีวีเลยเหรอ ขับรถเหรอ นี่ถอดปุ่มโทรศัพท์นะครับ เขาก็ตอบสนองไวอยู่นะ ไม่เร็วเลยครับ นี่เรียกว่าเป็นแดชบอร์ดหลักของเครื่องเลยนะครับ ปุ่มแอร์ก็น่าจะอยู่จากที่นี่นะ อันนั้นก็ เรือนมัด วาดมัด เรือนใหม่ก็ดูเรียบร้อย โอ้พวงมาลัยกระชับกระทัดรัดเล็ก เนี่ย นะฮะ ก็ภาพรวมโอเคนะ วัสดุวัสดุอะไรก็ถ้ามันอยู่อยู่ตัวไปอยู่ที่ราคาแล้วครับ ราคากับ การตลาดนะฮะ แต่ ดูน่าสนใจเลย
อนาคตที่คุณฝันได้มาถึงแล้ว
อืม เดี๋ยวดู
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ อี วี Verse ได้แล้ว
อืม อยู่ที่คนจะชอบ แล้วนะครับคันนี้